สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาแม่โบตาพามาเบิ่งต้นบักทัน พุทราสามรสแสงทอง อันเทียน อันนี้ยังก่อ ตัดไปครบ1 เดือนบ่แม่นเดือนตรงดอกเดือนกับอีก10 วัน สูงกับประมาณเมตรกว่าแล้ว เห็นแม่โบตาบ่ ประมาณนี้ เลยไล่เราเพียงสิท่วมหัวแล้วพี่น้อง1 เดือนกับอีก10 วันตัดวางวันที่4 กุมภาแต่ อันนี้ตอนนี้ก็ วันที่11 12มีนาแล้ว ต้นใหญ่สมบูรณ์ถ้าได้ใส่ฝุ่นใส่หยังจ้าอย่างมีแต่หดน้ำกำลังมาตัดแต่งกิ่งพี่น้อง พุทราแสงทองอีกประมาณ6-7 เดือนพ้อกันเด้อ ท่านได้เลือกกิ่งหรอกแต่ว่ามันลีกิ่งน้อยออกเบิ่งพี่น้อง ก็เริ่มแตกไปแล้วล่ะ ประมาณนี้ สูงถ่วมเอิกเมตรกว่าๆนี่ล่ะ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ตัดหญ้าไปแล้วหญ้ากำลังขึ้นใหม่ท่านได้ใส่ฝุ่นใส่หยังได้จ้ะท่านได้ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนหยังก็ท่านได้ใส่ท่านได้เลี้ยงหยังจักอย่าง ให้เพิ่น ใหญ่ขึ้นมาแบบธรรมชาติว่าต้องหดน้ำ หดน้ำก็บ่ได้หดหลาย2-3 มื้อหดเทื่อนึง เพราะว่ามันเป็นป่าโล่งเนาะ โล่งบ่มีห่มบ่มีหยังจ้ะพี่น้อง หมู่ที่ตัดไปก็ ตั้งแต่เก็บอันซากงามเขาก็ท่านออกจากสวนเบิดอยู่ ซากที่ตัดออก ต้นสูงเทียบท่วมเอิกท่วมหยังละเพียงเอิก ย่างให้พี่น้องเบิ่ง ว่าความสมบูรณ์ก็บ่แม่นน้อยๆเด้ ใหญ่กว่านิ้วมือพุ่นเด้ค่ะ ต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์สิมาตัดแต่งกิ่งน้อยออกแตะแกงลางออกถ้าในเลือกกิ่งนะคะแต่ว่าให้แบบเพิ่นใหญ่สมบูรณ์ก่อน เฮาคิดเองเนาะบ่ได้ว่า ประมาณนี้ ตัดออก เพื่อให้กิ่งเพิ่นสมบูรณ์จังซี่แหม เฮาคิดว่าเนาะ เพิ่นสิได้ใหญ่สมบูรณ์พอตอนใหญ่พอเลือกกิ่งแล้วก็ สิได้เลือกเลยว่าเอากิ่งใด อันนี้ใหญ่แฮงจนว่ากรรไกรตัดบ่ได้ บ่ได้เอากรรไกรสำหรับตัดกิ่ง อันนี้แบบตัดผัก มาเบิ่ง สูงท่วมเอิก